พระธรรมยามค่ำคืน แบ่งปันหนุนใจโดยศาสนาจารย์ดอกเตอร์วีรชัยโกแว และอาจารย์ชวนพิษโกแว พัฒนาการ สิบเจ็ด กรุงเทพคริสตจักรร่มเย็น ยกโทษจากพระธรรมมาระโกในบทที่ สิบสี่ ข้อ ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด พระเยซูตรัสแก่เราสาวกว่า พวกท่านจะทิ้งเราไปกันหมด เพราะมีเขียนไว้ว่า เราจะฟาดฟันคนเลี้ยงแกะ และแกะจะกระจัดกระจายไป แต่หลังจากนั้นเราเป็นขึ้นเราจะไปยังกาลิลีก่อนหน้าท่าน เปโตรประกาศว่าถึงใครๆทิ้งพระองค์ไปหมด แต่ข้าพระองค์จะไม่ทิ้งพระองค์ พระเยซูตรัสตอบว่า เราบอกความจริงแก่ท่านว่า วันนี้คืนนี้ก่อนไก่ขันสองหน ท่านเองจะปฏิเสธเราสามครั้ง แต่เปโตรยืนยันแข็งขันว่า ถึงแม้ว่าข้าพระองค์ต้องตายกับพระองค์ ข้าพระองค์จะไม่มีวันปฏิเสธพระองค์ แล้วสาวกที่เหลือก็พูดแบบเดียวกัน แล้วทุกคนก็ทิ้งพระองค์และหนีไปกันหมด จากพระธรรมมาระโกในบทที่ สิบสี่ ข้อ ยี่สิบเก้า สามสิบเอ็ด และข้อ ห้าสิบ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นในช่วงเวลาที่พระเยซูใกล้จะถูกลูกศิษย์คนหนึ่งทรยศ ชี้ตัวให้ศัตรูจับพระองค์ แต่พระเยซูทรงทราบล่วงหน้าแล้ว และกล่าวแก่ศิษย์ของพระองค์ว่า พระองค์จะถูกจับและถูกตรึงบนไม้กางเขน ตามที่มีคำพยากรณ์ไว้ล่วงหน้า ในวันนั้นที่พระองค์ถูกจับ พระองค์ตรัสล่วงหน้าว่าพวกเขาจะปฏิเสธพระองค์และหนีเอาตัวรอด แต่พวกเขายืนยันแข็งแรงว่าพวกเขาจะไม่เป็นเช่นนั้น พวกเขาจะยืนหยัดแม้ต้องตายก็ตาม เมื่อวันนั้นมาถึง ทุกคนหนีเอาตัวรอด เราคงไม่ตำหนิเหล่าสาวกว่าเป็นคนขลาดกลัวหรือไร้สัจจะ แต่ขณะเดียวกัน เราไม่บอกว่าสิ่งที่พวกเขาทำนั้นชอบธรรม ขอให้สิ่งนี้เกิดขึ้นเป็นบทเรียนสอนเรา เพื่อเราจะได้เรียนรู้แล้วว่า แม้เราจะมีความตั้งใจบริสุทธิ์ และมีความมุ่งมั่นสูงในการติดตามพระคริสต์ และเรามีพลังจำกัด จิตวิญญาณเราพร้อมแล้วก็จริง แต่เนื้อหนังเราอ่อนแอ ภายหลังที่พระเยซูถูกตรึง และฟื้นจากความตาย และพระองค์ก็ไปหาลูกศิษย์เหล่านั้น หนุนใจและให้กำลังใจพวกเขา โดยท่านเหล่านี้ ข่าวดีแห่งความรอดจึงออกไปทั่วโลก และพวกเขายอมตายเพื่อพระองค์ในที่สุด พระเยซูคริสต์ยกโทษและให้โอกาสแก่ผู้ที่พลาดพลั้งวันนั้นฉันใด วันนี้พระองค์ก็ยังคงทำอย่างเดียวกัน อย่าหนีไปไหน อย่าเลิกติดตามและรับใช้ แม้ว่าเคยเสียความตั้งใจ พระองค์กำลังเรียกท่าน จงให้โอกาสแก่ตัวเองอีกสักครั้ง ขอท่านอธิษฐานก่อนนอนหลับพักผ่อนในค่ำคืนนี้กับครอบครัว เพื่อเป็นพรแก่ชีวิต สวัสดีครับ